ไม่หล่อ แต่อร่อย
สวัสดีครับวันนี้ครัวไม่หล่อแต่อร่อยจะมานำเสนอวิธีทำซี่โครงหมูแซ่บแห้งวัตถุดิบก็มีคร่าวๆนะครับเอาง่ายๆเลยคือเครื่องพะโล้ ก็มี อบเชยโป๊ยกั๊กเม็ดพริกไทยขาวแล้วก็เม็ดผักชีผง ผงพะโล้แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็กระเทียมนะครับ ง่ายๆเลย ข่าเอาข่าเอาข่ากับไก่กับไก่กระเทียมผัดก่อน แล้วรากผักชี ให้มันหอม เราไม่ต้องใส่ใส่น้ำมันเพราะว่า ถ้าเราใส่น้ำมันแล้วกลิ่นพวกนี้มันจะไม่ออก
เราต้องผัดแบบนี้นานไหมครับ
ก็ สักพอให้มีมีกลิ่นหอมจากเครื่องเทศนี่ครับ
อืม กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ
นี่ผงพะโล้นะครับ แล้วก็ใส่หมูด้วยผัดเลยนะครับผม ถ้าเป็นซี่โครงยาวๆมาเวลาเรา ทำเสร็จแล้วมันจะตัดตัดจานสวยไอ้ซี่โครงนี่คือ ทำพวกสลัดกับแกล้มนะครับ
ซี่โครงซี่โครงนี่เราจะใช้ยาวหรือสั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเลยเพราะว่า มันถ้ายาวมันก็จัดจานสวยนึงถ้าถ้าถ้าทำเนี่ยเป็นเป็นร้านอาหารนะไม่แนะนำเอาที่โครงแบบยาวๆเอาเป็นแผ่นเลย เสร็จแล้วเราก็ พอมันหอมปุ๊บ แล้วก็ใส่เนี่ยใส่หม้อเนี่ยใส่น้ำซุป
อันนี้อันนี้เป็นน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าก็ได้น้ำสต๊อกก็ได้ครับ แต่แต่อย่างที่ดีคือน้ำสต๊อกอาจจะดีมันจะหอม แล้วทีนี้เราก็ต้องมาใส่ซอสตัวนี้ ซอสที่เราเตรียมไว้นะครับก็มี หนึ่งน้ำมันหอยนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับมีซอสซอสปรุงรส ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ประมาณสองสองร้อยสองร้อยกรัมครับอ่านะครับ แล้วก็เราก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อให้หมูมันนุ่ม
อืม
พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็เราก็ต้องตักฟอง ถ้าเราไม่ตักออกมันจะมีกลิ่นคาว เมือกออกจากไอ้เนื้อหมูครับ ซี่โครงครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับเนี่ยนี่ไม่ได้เลย กลิ่นหอมนะครับเนี่ย ถ้ากล้องมีกลิ่นด้วยจะได้ให้ดมกลิ่นด้วยครับ รสชาติโอเคแล้วครับเนี่ย รอสักพักครับ ประมาณสักยี่สิบนาที หลังจากที่เราตุ๋น หมู ไปประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ จะได้ทำแซ่บแห้ง ให้ดู เนี่ยซี่โครงหมูตุ๋นเลยเนี่ยสามารถทำได้หลายเมนูนะครับเนี่ย ทำต้มแซ่บหมูตุ๋นก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น แค่นี้พอแค่หอม
เครื่องมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหอมแดง มีพริกป่นน้ำปลา ชูรสน้ำตาลใบโหระพาแล้วก็มะนาว สับหอมแดงก่อนครับเพราะผัดให้มันมีกลิ่นหอมๆก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันผัดหอมแดง โอ้เปิดซิงเลยนี่มันเนี่ย แม่บ้านไม่อยู่เอาของใหม่มาเลยเรา <laughs> ข้างบ้านเขามีหาเสียงสทตอนนี้ มีแต่อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> ผัดให้หอมแดง ให้ได้กลิ่นหอมเลือดออกมาเนี่ย แล้วก็ใส่หมูตุ๋นเลย แล้วก็ใส่พริกป่นเลย ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะใส่เยอะแต่นี่เขาก็กลางก่อน ถ้าคั่วใหม่มันจะหอมมากเลยนะ แล้วก็ น้ำตาล สองช้อน ช้อนต้นนะ ก็ชูรส รสนิดนึง อันนี้ไม่ใส่ ก็ไม่อร่อยต้องต้องใส่ <laughs> ใครบอกไม่ใส่ผมไม่เชื่อต้องใส่อาหารไทยเลย เนี่ยน้ำปลานะครับ นิดนึง แล้วก็มะนาว มะนาวจริงๆอะถ้าถ้าบีบไว้ก็ดี สอง ช้อนช้อน ประมาณช้อน ครึ่งครึ่งช้อนช้อนชาอะไรช้อนชานึงแหละผมบีบสดเลยเลยหอม
อืมกลิ่นหอมมาแล้วครับ
นี่ เมนูกับแกล้มนะครับสายสายดื่มแล้วบอกว่าสุดสุด แนะนำเลยครับ มะนาวหน่อย ไม่หวานเพิ่มไม่หวานนิดนึง ก็จะใส่น้ำสักก๊อกนึงนะ เคี่ยวให้มันน้ำงวดให้มันแห้งๆเลยแล้วมันมันจะมี กลิ่นออกมาหอมมากอันนี้ ต้องให้มันแบบเหนียวๆหน่อย ได้แล้ว ถ้าเป็นกระทะเตาเตาจีนเนี่ยแป๊บเดียวอันนี้มัน เตา แบบมันบ้านเรา
โหอย่างนี้ไปเข้าแคมป์อะไรก็ทำได้ครับง่ายเลย
สะดวกสบายเลย ขอให้มีอันนี้พอเนี่ย แล้วเนี่ยสุดท้ายได้ใส่ใบโหระพา กลิ่นหอม อันนี้เป็น อาหารจีนกับอาหารอีสานนะครับเนี่ย ผสมผสานกันเลย เครื่องมันจะเยอะหน่อยเพราะอาหารจีนเครื่องเยอะ ถ้าร้านไหนสนใจนะครับ ขอสูตรได้นะครับผมไม่หวง ขายได้เลยครับเนี่ย
อืม แล้วใส่ใบ โหระพาเนี่ยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ
เด็ดจริง นี่จ่าบอกมาว่าเด็ดจริง <laughs> ไม่รู้จานจัดจานนะ นี่ได้แล้วครับเนี่ย หอมเลยแหละ เสร็จแล้วครับเมนูนี้ แซ่บแห้ง
อืมสีสันน่าทานมากเลยครับ
แล้วจะเหลืออีกเมนูหนึ่งคือต้มต้มแซ่บหมูตุ๋นก็ใช้หมูหมูที่เราตุ๋นเนี่ยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ